ฉันจะไปทำงานหาเงินมาให้คุณนะคะ ฉันรักคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอหน่อยนะคะ
แม่จะทำงานหาตังค์มาเลี้ยงหนูนะลูก
หลังจากที่จะต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกแล้ว เราก็จะต้องมาแนะนำว่าลูกมีผลงานอะไรบ้าง และทุกคนจะได้เข้ามาดูลูกกันเยอะๆ น้องเนย น่ารัก อ่ะช่วงนี้นะคะมูมูหมูแดงคุงในช่วงมูมูชวนดูซีรีส์วายจะมาชวนดูซีรีส์เรื่อง พี่จะตีนะเนย ซีรีส์ใหม่ของช่อง 3 นะคะ การันตีโดยค่ายเลยค่ะ broadcastthaitv โดยคุณหน่องอรุโนชา พานุพันธ์นะคะ ซีรีส์จะดีแค่ไหน เดี๋ยวรายละเอียดมูมูจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขายลูกเยอะๆคุณแม่ก็อยากซีรีส์เจริญเจริญซีรีส์ดีขึ้น ลูกใครใครก็ชอบว่าไหม สนับสนุนเต็มที่ เรื่องย่อพี่จะตีนะเนย เนยวัดพรุ ความหัวรั้นของเขาแข็งยิ่งกว่าเนย หรือวัตถุดิบทำอาหารชิ้นไหนๆ หนุ่มแบดบอยคนนี้จะทำอย่างไร เมื่อต้องเป็นลูกศิษย์ของติวเตอร์ที่วา นักศึกษาปี 3 ที่มาพร้อมออร่า ที่จะแผดเผาความแข็งกร้าวของเนยให้อ่อนโยนลง เนยวัดพรุ หัวหน้าแก๊งนักเลงหัวไม้ชื่อกระชอน ที่ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นตัวอันตรายของสังคม ติ่มแม่แท้ๆของเนย พยายามจะดัดนิสัยลูกตัวเอง โดยให้เนยไปเรียนโรงเรียนดีๆ ไปเรียนพิเศษ และหาครูมาสอนที่บ้าน วันหนึ่ง ติ่มได้เจอกับทิวา นักศึกษามหาวิทยาลัยปี 3 ชีวิตเรียบง่ายเป็นเด็กดี อาจจะขี้ป๊อดหน่อยๆซะด้วยซ้ำ ทิวารับสอนจ็อบนอกเวลาเรียนด้วยการสอนพิเศษ ติ๋มตัดสินใจจ้างทิวามาสอนเนยทันที ซึ่งตอนนั้นทิวายังไม่รู้ว่าลูกศิษย์คนล่าสุดของเขาคือเนย และนี่คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย ที่พาให้ชีวิตของเนยและทิวาต้องเปลี่ยนไป ก่อนหน้าที่จะต้องมาเจอกันในฐานะลูกศิษย์กับติวเตอร์ เนยกับทิวาเคยเจอกันมาก่อน ครั้งนั้นทิวาผ่านไปเจอเหตุการณ์เสียฟอร์มหน้าแตกของเนย แบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ทิวาตกเป็นเป้าของเนย และทิวาก็พยายามหนีให้ห่างจากนักเลงคนนี้ แต่แล้วแรงดึงดูด หรือพรหมลิขิตก็ชักพาให้ทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง เนยคิดเองเออเองว่าทิวามาชอบเขา เลยหาทางเข้าใกล้ด้วยการเสนอตัวมาเป็นติวเตอร์ ถึงแม้อีกฝ่ายจะเพียรพยายามปฏิเสธสักแค่ไหน แต่เนยก็ไม่ยอมฟัง จนทิวาอ่อนใจปล่อยเลยตามเลย เนยพยายามกลั่นแกล้ง กวนประสาทให้ทิวาเลิกสอนและถอนตัวไปในที่สุด ลึกๆทิวาก็ไม่อยากที่จะสอนเด็กคนนี้ เพราะไม่ว่าเขาจะมองอย่างไร เนยก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้นได้ เอะอะก็หาเรื่องมากวนประสาทให้ทิวาได้ปวดหัวเล่นๆ มากไปกว่านั้น เนยยังชวนแกมบังคับให้เขาทำเรื่องนอกลู่นอกทาง ไม่ว่าจะเป็นการหนีสอนพิเศษไปเต้นหน้าขบวนแห่ เก็บเหรียญโปรยทานในงานบวชนาค พาไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ท่ามกลางกลุ่มเด็กแว้น พาไปเรียนชกมวยเอาไว้สู้คน เนยเปิดโลกของคนที่อยู่ในกรอบเด็กดีมาตลอดทั้งชีวิตของทิวา แต่เพื่อแลกกับการให้เนยยอมเรียนทิวาก็ยอม เรื่องราวระหว่างเนย กับติวเตอร์ของเขามีแววว่าจะดีขึ้น พฤติกรรมร้ายๆของเนย เริ่มมีให้เห็นน้อยลง เนยซึมซับมุมของความเป็นเด็กดี เด็กเรียนของทิวา และค่อยๆประพฤติตัวเข้าที่เข้าทาง โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าในใจของตัวเอง ความรู้สึกที่มีให้กันนั้นเปลี่ยนไป ติดตามรับชมซีรีส์เรื่องพี่จะตีนะเนยได้ ทุกวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มตรง ทางช่อง 3 กด 33 และ 5 ทุ่มครึ่งทาง AISPLAY เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้ว พี่จะตีนะเนยกำกับการแสดงโดย คุณแชมป์วีรชิตทองจีรา คุณแชมป์เนี่ยนะคะ ฝากผลงานไว้มากมาย เช่น ผลงานล่าสุดพี่จะตีนะเนย ที่ผ่านมาก็คือ เพราะเราคู่กัน สปาร์คใจนายจอมหยิ่ง และอื่นๆอีกมากมาย คุณแม่วัยใสก็ใช่ ผู้จัดคุณหน่องอรุโนชาพานุพันธ์ จากบริษัท broadcastthaitv เดี๋ยวนักแสดงมีใครบ้างโมโม่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ รายชื่อนักแสดงนำในพี่จะตีนะเนย ต้าอธิวัฒน์แสงเทียนรับบทเนย เนยวัดพรุ บอมธนวัฒน์อุทัยกิจวานิชรับบททิวา เฟรชอริสราวงชารีรับบทติ๋ม นโมธนพัฒน์ผิวขำรับบทพายุ โอมธนาภักดิ์จงใจพระรับบททิว สุกัสสุระรพีสิริรัตน์รับบทพัฒ ไมโล ชยพัฒน์วิรัตโยสินรับบทโต้ง เมวริศรา อักษวะพัฒนากุลรับบทแววดาว มายสาริตาสินสำเนารับบทนิดหน่อย ส้มนัชชาโตสุวรรณวณิชรับบทเรไร บอกเลยนะ เรื่องนี้ คุณเนยวัดพุ คุณทิวาติวเตอร์ น่ารักทั้งคู่ น่าส่งเสริมสุดๆ หาเงินเท่าไหร่ เหนื่อยเท่าไหร่ก็จะทุ่มสุดตัว ฝากทุกคนด้วยนะคะ มาดูซีรีส์เรื่อง พี่จะตีนะเนย หมูมูหมูแดงคุงการันตีได้เลยว่าดีสุดๆ หมูมูก็จะตั้งหน้าตั้งตารอดู หวังว่าทุกคนจะดูกันนะคะ ดูเยอะๆ ลูกจะได้ปังๆ ดังๆ สาธุ สาธุ สาธุ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองฟ้าฟ้ามีผู้หญิงสวยงามเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้